สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน
พวกเรามาจากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่
เขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ ดิฉันเด็กหญิงเขมิกาจันตาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณดาสว่างแจ้งค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงชินิชากัลยาณกุลค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
เก้าอี้อเนกประสงค์
Multi-Purpose Geometric Transformation Chair
Good morning, judges. We are from Watthanothai Payap School. May I introduce myself? My name is Chinisha Kalyanakul.
My name is ณดาสว่างแจ้ง
And my name is เขมิกาจันตา
Today we are going to present Math Matching Project Geometric Transformation Chair.
Let's begin!
นี่เธอทำอะไรอยู่หรอ
ก็กวาดห้องอยู่นะสิ ดูสิเพื่อนๆไม่ยกเก้าอี้เกะกะขวางทางไปหมดเลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
นี่พวกเธอรู้จักพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยหรือเปล่า
อ๋อ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้ว เอ๊ะว่าแต่พวกเราจะทำยังไงดีกับเก้าอี้พวกนี้ดีนะ
อ๋อ คิดออกแล้ว
เรามาเป็นนักประดิษฐ์น้อยกันเถอะ วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ คือ 1. เพื่อประยุกต์ใช้เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแปลงทางเลขาคณิต การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน การใช้โปรแกรม GSP และโปรแกรม SketchUp ในการออกแบบเก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ 2. เพื่อสร้างต้นแบบเก้าอี้อเนกประสงค์ และ 3. เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์เก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ทางคณะผู้จัดทำจะได้ความรู้เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องการแปลงทางเลขาคณิต การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน โปรแกรม GSP และโปรแกรม SketchUp มากขึ้นค่ะ 2. ได้แบบจำลองของเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT ค่ะ 3. ได้ผลิตภัณฑ์ของเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT ค่ะ
ค่ะ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้นะคะ พวกเราได้รวบรวมข้อมูลมาจากหนังสือเรียนและเว็บไซต์ต่างๆ ดังนี้ 1. การแปลงทางเลขาคณิต 2. การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน 3. การสมมาตร 4. ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส 5. โปรแกรม GSP 6. โปรแกรม SketchUp และ 7. วิธีการสร้างเก้าอี้ค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. ประชุมวางแผนการดำเนินงาน ทางคณะผู้จัดทำและคุณครูที่ปรึกษา ได้ประชุมวางแผนการดำเนินงาน เพื่อเลือกหัวข้อโครงงานที่คิดไว้แล้วนำมาอภิปรายกันภายในกลุ่มจนสรุปได้ว่าจะทำโครงงานเรื่องเก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ 2. ศึกษาหาข้อมูล พวกเรานะคะได้ทำการศึกษาหาข้อมูลความรู้เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องการแปลงทางเลขาคณิต การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน โปรแกรม GSP และโปรแกรม SketchUp เพื่อนำมาบูรณาการใช้ในการออกแบบเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT ค่ะ 3. จัดตารางเวลา พวกเรานะคะได้ทำการจัดตารางเวลาให้แต่ละคน เพื่อให้แต่ละคนมีความรับผิดชอบ และมีความกระตือรือร้นในการทำโครงงานครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้นะคะ ขออภัยค่ะ ขั้นตอนและวิธีในการจัดทำโครงงานครั้งนี้นะคะ 1. ศึกษาค้นคว้าข้อมูล บทนิยามและทฤษฎี 2. การสร้างรูปแบบ 2 มิติโดยใช้โปรแกรม GSP 3. การสร้างรูปแบบ 3 มิติโดยใช้โปรแกรม SketchUp 4. การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน โดยมุมสี่เหลี่ยมปริซึมจัตุรัสจะมีมุมเท่ากัน 90 องศาทุกมุม 5. นำเก้าอี้จำนวน 4 ตัวมาเรียงกันตามรูปแบบ แล้วใช้หลักการคณิตศาสตร์ในการเคลื่อนย้ายดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 จับคู่เก้าอี้จำนวน 2 คู่หันหลังชนกัน ตรงนี้คือเส้นสะท้อนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้หลักการหมุน 90 องศา โดยจุดหมุนจะอยู่ตรงข้างเก้าอี้ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้หลักการหมุน 90 องศา โดยจุดหมุนจะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ดังนั้นจึงจะได้เก้าอี้แบบโซฟาค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใช้เก้าอี้ตัวที่ 1 และตัวที่ 4 เลื่อนขนานลงมาค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ใช้เก้าอี้ตัวที่ 1 และตัวที่ 4 เลื่อนขนานไปทางซ้ายและขวาค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ใช้หลักการหมุน 90 องศา โดยจุดหมุนจะอยู่ทางด้านหลังของพนักพิงตัวด้านหน้านะคะ ขั้นตอนที่ 7 ใช้หลักการหมุน 90 องศา โดยจุดหมุนจะอยู่ตรงด้านหน้าของเก้าอี้ตัวด้านหน้านะคะ ขั้นตอนที่ 8 ใช้เก้าอี้ตัวที่ 1 และตัวที่ 4 เลื่อนขนานไปทางด้านหน้าค่ะ ขั้นตอนที่ 9 ใช้หลักการหมุน 90 องศา โดยจุดหมุนจะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ดังนั้นจึงจะได้เก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ 6. นำหลักการสร้างต้นแบบเก้าอี้อเนกประสงค์มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ 7. นำต้นแบบเก้าอี้อเนกประสงค์และผลิตภัณฑ์เก้าอี้อเนกประสงค์มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ในโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ ทางคณะผู้จัดทำมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. พวกเรานะคะได้ความรู้เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน โปรแกรม GSP และโปรแกรม SketchUp มากขึ้นค่ะ 2. พวกเรานะคะได้แบบจำลองของเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT ค่ะ และ 3. พวกเราได้ผลิตภัณฑ์ของเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT ค่ะ
ค่ะสรุปผลอธิบายนะคะ จากการทำโครงงานเรื่องเก้าอี้อเนกประสงค์ MGT เราต้องใช้เนื้อหาหลักการความรู้คณิตศาสตร์ เช่น การแปลงทางเลขาคณิต การสร้างมุมภายในโดยใช้วงเวียน โปรแกรม GSP และโปรแกรม SketchUp เป็นต้นค่ะ
GSP SketchUp มาปรับใช้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้ประโยชน์และสร้างสรรค์ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ใช้ง่ายพลัน ค่าอนันต์สร้างรายได้อย่างแท้จริง
ตอบสนองคนรุ่นใหม่ จากพวกเราชาววัฒโนทัย ปรับประยุกต์ SketchUp GSP ได้เก้าอี้อเนกประสงค์ตรงใจเรา
พวกเราขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมและรับฟังโครงงานของเราค่ะ พวกเราหวังว่าจะได้พบปะกับพวกท่านในเร็วๆนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ